สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Cubase Pro 14 นะครับ จะพามาเปลี่ยนสีแทร็กตรงนี้นะครับ คลิกที่แท็บนะครับ แล้วก็มาเลือกจานสีตรงนี้นะครับ บางคนจะเจอสีแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงกันนะครับ สามารถที่จะไป custom สีตรงนี้นะครับ ตรงที่เมนู Project นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับที่ Project Color Setup นะครับ หรือจะกดคีย์ลัดก็คือ Alternate Shift S นะครับ สามารถเข้าไปเลือกที่ Preset นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นระดับความละเอียดของสีนะครับสำหรับเราเลือกน้อยสีก็จะลดลงนะครับ 8 แบบนี้หรืออาจจะเป็น8/1 แบบนี้นะครับ ก็กด Apply นะครับ ทีนี้ความแตกต่างของมันก็คือเราจะสามารถเลือกสีได้กระชับลงนะครับ มีทั้งหมด 8 สีสำหรับคนที่มีงานละเอียดกว่านั้นก็สามารถที่จะไป custom ให้สีเยอะขึ้นมานะครับ ไล่โทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคดีๆนะครับ จากคลิปนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้ ถ้ามีคำตอบก็จะตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ